สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ละผู้โชคดีอีกหนึ่งคันนะครับ ในงาน เอ็น เจ Meeting ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้นะครับได้รับรางวัลโช้คนะครับของ Caribbean เลยนะครับ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณบริษัท Caribbean ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนของรางวัลในงาน เอ็น เจ Meeting ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เป็นโช้คตัว Caribbean ตัวนี่แหละครับ Fin RS นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้รับประกัน สอง ปี ก็เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งกันนะครับ ว่าติดตั้งใน Jazz จี เค ออกมาแล้วเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าใช้เป็นโช้คเดิมอยู่ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น strut เลย รับรอง feeling เปลี่ยนแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูกัน
เป็นไงบ้างครับพี่หลังจากที่ได้ลอง
ดีครับ มันดูแบบแน่นแน่นขึ้นครับ
ไม่เด้งใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะตอนแรกมันเด้ง ตอนแรกมันเด้งไป
ครับเดี๋ยวทีเนี้ยครับพี่เดี๋ยวพอเราขับไปถึงยูเทิร์นข้างหน้าเดี๋ยวพี่ยูเทิร์นนะครับแล้วก็เข้าซ้ายเลยพี่เดี๋ยวมันจะมีพวกทางผิวที่มันไม่เรียบอ่ะเดี๋ยวพี่ลองลูดดูครับแบบไม่ต้องเบรกว่า
อ่าได้
feeling มันจะได้ประมาณไหนเนี่ยครับซ้ายตรงนี้มันจะเป็นทางขรุขระอ่าพี่ลองลูดดูครับ
ได้ครับ แน่นแน่นขึ้นนะตอนแรกผมเด้งเด้งแบบเหมือนนั่งเกวียน
เดี๋ยวตรงนี้นะครับพี่เดี๋ยวพี่ขับความเร็วสักประมาณหกสิบพี่
นะครับ
แล้วก็ไม่ต้องเบรกเลยครับลองจำดูครับลองดูฝั่งลองดูเวลาจำว่ามันจะเป็นยังไงครับประมาณนี้เลยอ่าครับปึ๊บเบรกครับ
อืมแน่นแบบเพราะธรรมดาจะมีเหมือนมันมันจะเด้งเด้งแถมใช่แต่นี่คือเหมือนพอลงปุ๊บขึ้นปุ๊บหยุดเลย
มันจะดึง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 อ่า ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดของเดิมคือมันลงปุ๊บมันจะแถม
ใช่ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโช้คอัพ Caribbean นะครับที่ลูกค้าเนี่ยได้ในของรางวัลในงาน Meeting เอ็น เจ Parts ครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกลูกค้าเลยดีกว่าว่าเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ย feeling มันเปลี่ยนจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับโอเคเดี๋ยวถามลูกค้ากันเลย เป็นไงพี่หลังจากเปลี่ยนไปแล้ว
นุ่มแน่นครับเขาลองมาอันเดิมมันเด้ง ใช่เพราะแต่อันนี้มันแน่นเวลาจำคือแบบ
<laughs>
ลงปุ๊บยุบขึ้นแล้วอยู่เลย
อ่าใช่เพราะว่าอย่างที่บอกครับส่วนหนึ่งคือของเดิมมันเป็นโช้คเดิมโช้คเดิมอยู่กับสปริงโหลดซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติหลักการง่ายๆครับของแพงกว่าย่อมดีกว่าเสมอ
อ่า
<laughs> โอเค โดยรวมถือว่า happy เลย
happy ครับ
โอเคนี่แหละครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อ เอ็น เจ ร้าน เอ็น เจ ได้เลยนะครับร้าน เอ็น เจ Parts หรือว่า ของบริษัท caribbean ได้เลยนะครับสำหรับใครต้องการติดตั้งโช้คตัวนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สำหรับวันนี้เราไปก่อนครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง caribbean ด้วยนะครับที่ให้ของรางวัลใหญ่เลยนะครับของงาน meeting เอ็น เจ นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันงาน meeting รอบหน้าครับว่าเราจะมีของอะไรมาแจกกันอีกโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ